สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่กับช่องมิน วันนี้จะมาร้องเพลง มันทำไมสวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใคร สวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใครทั้งนั้น อ่ะ เดินไปทางซ้ายคนก็ต้องร้องว้าว ผู้สาวหรือผู้บ่าวก็มองตาปริบๆ หนูสวยเกินไป หนูเสียเกินไป ไม่ต้องตกใจ ไม่โสดอับแรดลิป ถามก็เข้ามาเหลือเกิน ว่าความน่ารักหนูมันเหมือนใคร เอาไปเทียบอยู่กับคนนั้นนะ ไปเทียบอยู่กับคนเนี้ย โอ้โห พี่พูดออกมาได้ไง หนูไม่เข้าใจ มันจะไหมอะ มันจะไหม ก็หนูน่ารักแล้วมันทำไมอะ มันทำไมอะ มันทำไม อย่าเถียงก็หนูมีหลักฐานคาตา มาดูสิ มาดูให้พอแล้วมันจะไหม มันจะไหม มันจะไหม ก็หนูน่ารักแล้วมันทำไมอะ มันทำไมอะ มันทำไม อย่าเถียงก็หนูมีหลักฐานคาตา มาดูสิ มาดูตรงนี้ สวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใคร สวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าสวย สวย หนูสวย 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 สวย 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 สวย